Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ค่ะคาบนี้นะคะก็เป็นคาบวิชาท้องจำนะคะของนักเรียนชั้นป .3 นะคะซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยคุณครูก็ขึ้นสเรตุลอินชิรฮ์ไปนะคะหนึ่งอาย์นั่นเองนะคะวันนี้นะคะคุณครูจะมาเพิ่มอีกหนึ่งอาย์นะคะแล้วก็ก่อนที่จะไปถึงสุรตุลอินชิรฮ์เนี่ยเราก็จะทบทวน สามสุร้อนนะคะที่เราเรียนมานะคะก็คือสุรตุลกัดสุรตุลอาล็อกแล้วก็สุรตุตีนั่นเองนะคะแต่ก่อนอื่นเลยนะคะเดี๋ยวเรามาอ่านดุอาก่อนเริ่มเรียนพร้อมกันนะคะบิสมิลลาฮิราะห์มานิราะห์ฮิมรับบิชรอฮลีซาดารีวยัสลีอัมรีวะฮลูลอุกดะตัมมิลลิซานียัฟกะฮูก ق و ล ي รับบิ้นดานีอิลมาวรซุกานีฟะห์มารับบิ้นดานีอิลมาวรซุกานีฟะห์มารับบิ้นดานีอิลมาวรซุกานีฟะห์มาอาเมนอ่เดี๋ยวเราไปทบทวนพร้อมๆกันเลยนะคะตั้งแต่ซูเราะห์ตุลกอดเลยนะคะนักเรียนท่องไปพร้อมๆกันครูเลยนะคะตั้งแต่ชื่อสุรัเลยนะคะสุรัตุลกัดมา ميها آية أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مقلع الفجر سورة العلق مكية سبع وآية بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أرآه استغنى إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لا إلا لم ينتهي لنسف عن بالناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدع نَادِيَةٍ سندع الزبانية كلا لا تطيعه واسجد وقطرب سورة Kongpel munculเลย, nahka, suratu tini magiya mi ayah Bismillahirrohmanirrohim wati ni wazaitun wakuri sini وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. فَلَهُمْ أَجَرٌ غَيْرُ مَمْنُونَ فَمَا يُكَذِّبُكَ بَعْدُ بِالدِّينِ أَلَيْسَ اللَّهُ بِأَحْكَمِ الْحَاكِمِينَ ما شاء الله خانة تلو رأينا سورة الإنشراح سورة الإنشراح ซึ่งคุณครูเนี่ยบอกแล้วนะคะว่าซูรัตุอินชิโร่เนี่ยมันมีหลายชื่อเลยนะคะหนึ่งในนั้นก็คือชื่อว่าซูรัตุอินชิโร่และอีกหนึ่งก็คือซูรัตุเชาร์นะคะซึ่งคุณครูจะเอาชื่อซูรัตุอินชิโรล่ละกันนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาทบทวนชื่อซูรัตพร้อมกันนะคะซูรัตุอินชิโร่มักกียะมีแปดอายะ ตูรตูลอินชิรอห์มักกียะมีแปดอายะอ่าเดี๋ยวทบทวนอายะที่หนึ่งพร้อมกันนะคะบิสมิลลาฮิราะห์มิราะีมอายะที่หนึ่งอักษรนตรายมีตัวซดแล้วก็ตัวฮานะคะและมีก้อนกรลานะคะ ่เดี๋ยวทบทวนพร้อมกันเลยนะคะอัลลัมนชรอฮละกาสซาดะรักอัลลัมนชรอฮละกาสซาดะรักนะคะอายาที่หนึ่งนะคะต้องระวังนะคะร้องซอดอ่าก้อนกราด้วยนะคะให้มีเสียงสะท้อนด้วยนะคะอีกครั้งนะคะอัลลัมนชรอฮละกาสซาดะรัก มาชาอัลลอฮ์ค่ะและอายะห์วันนี้ที่เราจะเรียนนะคะคืออายะห์ที่สองนะคะเรามาดูกันนะคะว่าอักษรอันตรายจะมีตัวอะไรบ้างนะคะซึ่งอักษรอันตรายในอายะห์น,นี้นะคะมีหนึ่งตัวนะคะคือตัวออยนะคะ,ะตัวไอ์เราออกเสียงตามนะคะอะเสียงมันจะหนากว่าฮัมจาะคะ่ะไอาไอ้ อ,อ,อูอูอาไออูเสียงมันจะหนากว่านะคะจะหนักกว่าด้วยนะคะอะตรงนี้นะคะสะกดกับไอนะคะไม่อ่านว่าดอเฉยๆถ้าดะเฉยๆเนี่ยจะเหมือนกับว่ามันสะกดด้วยกับศัมซานะคะแต่อันนี้สะกดกับไอจะอ่านหนักกว่าวอวอ แล้วก็วงกลมแดงๆตรงนี้นะคะคือหน่วงเสียงนะคะระหว่างนูนกับกาฟนะคะจําเป็นจะต้องหน่วงเสียงนะคะเป็นฮุกลมอีกฟ้านะคะอัอัอัง,อง,องอเดี๋ยวมาฝึกอ่านกันเลยนะคะว่าว่าว่าคำนี้นะคะคือคนละคำกับคำต่อไปนะคะ อันนี้คือคำหนึ่งนะคะคำว่าว่าเนี่ยคือคำหนึ่งว่าดอยน่าก็คืออีกคำหนึ่งนะคะว่าว่าดอยนาะว่าดอยนาะวาดอยนาะ

عنك عنك ووضعنا عنك ووضعنا عنك ووضعنا عنك وزرك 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 ทีนี้อ่านตามคุณครูตั้งแต่แรกนะคะว่าวาดา่างน่างกาวิษรกว่าวาดา่างน่างกาวิษรก ووضعنا عنك وزرك وَوَضَعْنَا عَنْكَ وِزْرَكَ วะาวาด ع นางกาวิษรอกอามาชาอัลลอฮ์นะคะทีนี้เดี๋ยวเราไปทบทวนกันตั้งแต่ชื่อซเรอจนถึงอญญายะที่สองกันเลยนะคะอ่ะหนึ่งสองสามซุรอตุลอินชิรรห์มกกียะมีแปดอายะ بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك صدق الله العظيم. การบ้านวันนี้นะคะการบ้านในคาบนี้นะคะให้นักเรียนเนี่ยไปฝึกอ่านนะคะแล้วก็ท่องจำชื่อสูระส์ูรอ์ตุลอินชิรอนะคะจนถึงอายาที่สองเลยนะคะแล้วก็ใครที่ยังค้างงานกันครูนะคะในส่วนของคลิปวิดีโอนะคะ อ่าก็อย่าลืมส่งด้วยนะคะในช่วงที่ปิดเทอมนะคะให้ในักเรียนพยายามเคียร์ให้ครบนะคะแล้วก็ไปฝึกอ่านนะคะสุรตตุลอินชิรอหด้วยนะคะชื่อสุรัจนจนถึงอายะที่สองนะคะอ่าสำหรับคาบนี้นะคะครูก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะอัสสลามุอะลัยกุมะระห์มะตุลลอฮิวะบเรอกาตุค่ะ